สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ เอฟ ซี บอสโจ และผมขอขอบคุณ เอฟ ซี ส.โรจน์อุบลที่ได้กดไลค์กดติดตาม ให้ส.โรจน์อุบล สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือซุปเปอร์สตาร์น้อยแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อวานนี้น้องก็ได้เดินทางไปถึงโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นที่เรียบร้อย ทำให้บรรดา มือยูทูบเบอร์และ พี่ พ่อแม่ต่างๆ ก็มีความยินดีสนุกสนาน สร้าง บรรยากาศ ให้ โดมสาวน้อยคึกคืนขึ้นมา ทันที และน้องก็ได้ไปฝึกซ้อมกับ หมู่คณะ ฝึกซ้อมหัดเต้น หัดลำ ที่บนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และน้องก็คงจะได้ฝึกทุกวัน ตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันเปิดวง คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาหกเจ็ด น้องก็คงจะอยู่ร่วมฝึกซ้อม กับ วงของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง และผมขอฝาก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง และ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้มาชม วันเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงใน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา หกเจ็ด ที่จะถึงนี้ สำหรับคลิปนี้ ผม ขอเอาฝากไว้แค่นี้ ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามส.โรจน์อุบลด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณครับ